กี้เป็นคนน่ารักแบบเนี้ยเขาเป็นคนที่ support ไทยทุกๆอย่างกำลังกายกำลังใจคอยแบบ support ในทุกๆเรื่องมันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ความเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆไทยรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ากี้เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องของความรักไม่เชื่อในสถาบันครอบครัวเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็ทำให้เขามั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าแบบความรักความอบอุ่นความแบบสถาบันครอบครัวมันสามารถที่จะยืนอยู่ได้แข็งแรงได้เราแบบ ร่วมกัน คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันและคอยแบบคอยสื่อสารกันตลอดอะไรที่มันจะเข้ามาถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันก็ไม่สามารถที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์เราสั่นคลอนได้ คือกี้เป็นคนน่ารักแบบเนี้ยคือแบบ เขาเป็นคนที่ support ไทยทุกๆอย่างทั้งเรื่องของแบบกำลังกายกำลังใจคือเขาจะเป็นคนที่คอยแบบ support ในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งบางครั้งที่แบบอย่างช่วงก่อนหน้านี้เขาก็ support จนแบบ เกินเบอร์เหมือนกัน <laughs> อย่าง
ยังไงคะ
ตอนช่วงก่อนหน้านี้ชายแบบคือทิ้งตัวแล้วไงชายก็แบบกินสนุกนู่นนี่อะไรแบบเต็มที่อ๋อเป็นความสุขของพี่ชายเขาก็จะแบบ
อ่
ไม่มีการเบรก
เสริมเต็มที่
า
ไม่มีการแบบ
ก็ไม่เบรกกันเลยไงมันก็เลยกลายเป็นแบบโอ๊ยเลยเถิดไปไกลมากพอแบบกว่าจะกลับตัวมาได้มาตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นมา support กันในเรื่องแบบนี้บ้างแทนมันก็เลย ค่อยๆพลิกกลับมาแต่ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือมันจะมีความเหมือน มันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ความเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคือชายรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ากี้เขาเป็นคนที่ ไม่เชื่อในเรื่องของความรักไม่เชื่อในสถาบันครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาครอบครัวเขาแตกแยกกันมาก่อนอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็ทำให้เขามั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าแบบความรักความอบอุ่นความแบบสถาบันครอบครัวมันสามารถที่จะยืนอยู่ได้แข็งแรงได้จริงๆถ้าเราแบบ ร่วมกัน คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันและคอยแบบคอยสื่อสารกันตลอด
แสดงว่าเรื่อง
พี่ชายรู้สึกไงด้วยความที่เราเป็นสามีเราเวลาภรรยาไปคุยไหนเขาก็จะอวยยศว่า พี่ชายดีอย่างงู้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันพอได้ยินมาแล้วมันรู้สึกแบบ
ฟูฟู
เหรอ
<laughs> มันก็ฟูอยู่คือแบบมันไทยว่าอย่างครอบครัวไทยว่าไทยโชคดีที่แบบทั้งคุณพ่อคุณแม่เองทั้งพี่น้องมิกหรือว่าใครก็แล้วแต่จะเป็นแบบสาย support จะเป็นคนคอยเป็นกำลังใจคอยเป็นแบบฟูกให้เราล้มไปให้ได้เสมอเพราะฉะนั้นคือแบบพอกี้มาก็เป็นแบบลักษณะเดียวกันคือเขาจะแบบ คือเราจะทุกข์หรือเราจะสุขเราก็จะอยู่ด้วยกันเราก็จะคอย support กันแล้วเราจะแบบไม่ มั่นใจเวลาออกไปทำอะไรหรืออะไรเราจะไม่กลัวว่ามันล้มไปแล้วมันจะ ไม่มีที่ support ไม่มีคนอย่างน้อยไทยมีแบบมี
ไม่มีใคร
safe zone ของไทยที่มันแบบ ล้มทางไหนก็ทั้งบ้านทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทั้งพี่น้องทั้งกี้อะไรตรงเนี้ยก็คือเป็นที่ที่ปลอดภัยของชายได้เสมอ
ถ้ามีแบบว่าผู้หญิงหลายคนที่อาจจะยังเคยคิดแบบพี่วิกกี้ที่แบบยังไม่เชื่อความรักพี่ชายอยากบอกอะไรคะ
ตัวเองเหรอ
เออแล้วจะถาม
โทษทีค่ะเสียงนี้
หัวเพื่อนดังมาก
เสียงในหัวแค่เสียงในหัว
แต่บางคนกลัวความรัก
ใช่ไม่อยากรู้
เออยังไง
มันจริงๆมันไทยเข้าใจกับ ความที่เราโตมาแตกต่างกันต่างคนอาจจะต่างเจอเรื่องราวครอบครัวหรือว่าการแบบสภาพแวดล้อมที่มันแตกต่างกันแต่ว่า อยากให้เชื่อว่าจริงๆแล้วมันก็มีนะมันก็ต้องมีคนหนึ่งหรือว่า แบบ support system อะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักคนรักหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่าคนที่อยู่รอบข้างเราที่สามารถที่จะ เป็นกำลังใจที่ดีให้เราคอยเป็นแบบ เป็นเสาหลักหรือว่าคอยช่วยประคับประคองให้เราสามารถที่จะไป มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เราสามารถเรา ถ้ามันเราไม่เชื่อในเรื่องของความรักไม่เชื่อในเรื่องของสถาบันครอบครัวไปเลยและคิดว่าอนาคตเรายังไงก็ จะแย่อย่างเดียวเนี่ยมันเราอะแหละจะเป็นคนพาตัวเองไปถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นคือแบบอย่างน้อยให้เปิดใจให้เชื่อว่าแบบจริงๆแล้วมันมีนะคนรอบข้างอาจจะไม่ใช่คนรักหรือว่าอะไรอย่างเดียวแต่ว่าคนที่จะคอย support เราหรือว่าจะให้กำลังใจเราให้เราสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าแบบที่จะพาไปถึงจุดมุ่งหมายที่ดีได้
แสดงว่าแบบความมั่นคงแบบเวลาพูดเราเจอข่าวสอนย่ออะไรแบบนี้ค่ะเรามีวิธีการคุยกันยังไงให้แบบเข้าใจกัน
ส่วนคือไทยว่ามันน่าจะมาจากพื้นฐานความสัมพันธ์เรามากกว่าคือถ้าเรา อยู่ด้วยกันเราสร้างความเชื่อใจให้กันและกันเราแบบไม่เคย นอกลู่นอกทางเราแบบ เราเป็นคนที่คือเราจริงใจต่อกันมาตลอดอยู่แล้วคืออะไรที่มันจะเข้ามา ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันก็ไม่สามารถที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์เราสั่นคลอนได้